กลับมาในเบรกนี้นะครับก็เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่ติดตามชมรายการของเรานะครับกับรายการมหาศาสตร์นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับที่เบอร์ 029605022 029605088 แล้วก็ SMS นะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครับแล้วส่งมาที่ 4247276 นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ยังคงแจกนะครับเป็นหนังสือคำสอนดีๆนะฮะจากพระอาจารย์มิสุโอะนั่นเองนะฮะแจกด้วยกัน 3 เล่มนะครับ3 ปีนักษัตริย์นะซึ่งวันนี้นะฮะแจกด้วยกันนะฮะปีเถาะปีมะโรงแล้วก็ปีมะเสงนั่นเองใครที่อยากจะได้นะครับให้คุณผู้ชมนะฮะส่ง SMS นะครับมาขอกันได้นะพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ระบุนะครับว่าคุณเนี่ยต้องการอยากจะได้นะครับเป็นปีนักษัตริย์ไหนนะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4247276 นั่นเองครับอ่ะและช่วงนี้นะฮะก็พอพูดถึง SMS แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่โทรเข้ามาผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะฮะอาจจะโทรไม่ติดเนาะก็เลยส่งเป็น SMS กันเข้ามานะครับอ่ะแม่ก็ตรวจดวงชะตาให้แล้วนะครับเอาท่านไหนดีก่อนครับท่านแรก
ค่ะ เอาคุณ ณัฐวัฒน์เหรอคะ
คุณณัฐวัฒน์นะฮะคุณณัฐวัฒน์เกิดวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2524 นะฮะอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินในปี
ค่ะ
56 จะเป็นยังไงครับ
ค่ะ การงานดีค่ะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
และการเงินคุณจะได้โชคอะค่ะ
อืม
เขาบอกได้มาแล้วนี่ต้อง หมั่นไปทำบุญนะคะต้องทำบุญด้วยนะคะ
อืม เพื่อเป็นการต่อยอดเนาะ
ใช่
อันนี้ครับก็เป็น
ค่ะ
SMS แรกนะฮะสำหรับคุณณัฐวัฒน์เอง
ค่ะคุณบังออนค่ะ
ต่อมาครับ คุณบังออนคุณบังออนเกิดวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
13 สิงหาคม 2513 นะฮะบอกว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ค่ะ โชคลาภมีค่ะ
อืม
โชคลาภมีเลยนะคะแต่ถามว่าจะมาจากไหนไม่ได้บอกให้นะคะว่ามาจากไหนแต่ถามว่ามีไหมมีค่ะมีเข้ามาเลยล่ะค่ะ
อืม อืม ครับอืมอ่ะก็เป็น SMS นะครับที่ส่งเข้ามานะแล้วก็ต่ออีกหนึ่ง
ค่ะ
SMS ละกันนะครับค
คุณสันติสุขค่ะ
ุณสันตินะครับ
สันติเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับคุณสันติเกิดวันศุกร์นะครับ
โอเคโอเคโทษค่ะ ค่ะ
ที่ 16 กรกฎาคม 2514 นั่นเองนะครับบอกว่าช่วงนี้
ค่ะ
โชคงวดนี้
อือหือ
พอจะมีหรือเปล่า
มีค่ะ
<laughs> ใกล้แล้วด้วยเนาะ 26 ละ
มีนะมีนะมีนะคะ
อืม มีนะครับ
ค่ะมีโชคนะคะคุณมีโชคนะคะ
ครับแล้วถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การเงินจะเป็นยังไง
ของปี56ค่ะ
ของปี 56 ครับ
การเงินจะดีขึ้นค่ะ
อืม
ดีขึ้นกว่าปีที่เนี่ยที่อยู่ณปัจจุบันใน55เนี่ยค่ะ
อืม
พอหลังจากนี้ไปแล้วพอขึ้นปี56คุณจะมีการเงินที่ดีนะคะ
ครับ อ่ะต่อมาเลยครับคุณ
ค่ะคุณปัด
ปัทวันนะครับ
ค่ะ
คุณปัด
ค่ะเกิดวันพุธค่ะ
เกิดวันพุธเนาะโอเคขออภัยด้วยนะฮะเกิดวันพุธที่
ค่ะ ค่ะ
11 มิถุนายน 2529 เองเกิดปีขาลนะฮะอายุ 26 ปีนะครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ความรักดีค่ะ
ความรักด
ปีนี้คุณความรักดีมากเลยโชคลาภถามว่ามีไหมมีค่ะมีนะคะ
ี ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณการนะครับคุณการเกิดวันอังคารนะครับที่
ค่ะ
13 เมษายน 2525 อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะฮะจะมีหรือเปล่า
ค่ะ โชคลาภ เขาบอกว่าคุณการเนี่ยจะมีโชคลาภใหญ่ๆเลยนะ
โอ้โหใหญ่ๆเลยแหละฮะ
ใช่โชคลาภเยอะๆแต่มีข้อแม้นะ
อืม
ได้มาแล้วคุณจะต้องสี่ส่วนคุณจะต้องแบ่งทำบุญหนึ่งส่วน
ครับ
ค่ะ แล้วคุณจะได้ต่อยอดมาทำบุญอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะคะต้องทำนะ
อืม
ต้องทำถ้าไม่ทำคุณจะมันจะหดหายไปอะนะคะ
ครับอืม
ได้มาแล้วต้องทำนะคะอย่าลืมนะคะ
ครับ
ได้มาแล้วต้องทำบุญค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งต้องไปทำบุญนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะ
ครับ
ค่ะคุณจะได้โชคใหญ่ๆอะนะคะ
อัน ครับอันนี้
เยอะมากๆเลยอะ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
SMS นะครับที่ส่งเข้ามาผ่านทาง
ค่ะ
4247276 นะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะโทรเข้ามาตรวจดวงชะตานะครับในรายการของเรานะครับ 029605022 029605088 นะครับโทรเข้ามากันได้ตอนนี้เดี๋ยวเรารับสายกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อมนัสครับ
คุณมานัสนะครับ
ครับ
ครับติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีเนาะ
ครับ
ครับติดตามชมนานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วเนาะเคยโทรมาไหมครับ
เคยแต่โทรไม่ติด
อ๋อ <laughs> เคยแต่โทรมาไม่ติด
โทรจนเหนื่อยแล้ว
โทรจนเหนื่อยเลยเนาะ
โทษเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยจริงเราก็เหนื่อยตามด้วยนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อยากจะดูโชคลาภกับการงานหน่อยฮะ
โชคลาภกับการงานเนาะ
ครับครับ
โอเคครับอยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่19
ครับ
เดือนเมษา
ครับ
พ.ศ. 07ครับ
2507เนาะ
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุอยู่ประมาณ48หรือ49 48นะมั้งฮะ
48ย่าง49เนาะ
ครับครับ
โอเค48ย่าง49เกิดวันอะไรครับ
วันอาทิตย์ครับ
เกิดวันอาทิตย์ปีอะไรเอ่ย
ปีมะโรง
ปีมะโรงนะฮะอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแล้วก็การงานใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้คือวันนี้โทรมานี่แบบ ติดเลยใช่ไหมฮะหรือว่า
โอ้
ต้องรออีก
เนี่ยรออีก
รอ
โทร เนี่ยจี้ ซอยิบเลย <laughs> ปกติ
<laughs> โทรกันแบบกระหน่ำโทรเลยใช่ไหมฮะ
กระนำแบบไม่ได้มองอะไรแล้วจิ้มจิ้มอย่างเดียว
จิ้มอย่างเดียว
<laughs> เบอร์ 029605022นี่แหละฮะ
ครับครับ
อ๋อโอ้ก็โทรติดยากนิดนึงเนาะแต่วันนี้ก็โทรติดมาแล้ว
ครับ
ดีใจด้วยนะครับ ครับแล้วติดตามชมอยู่ที่บ้านเหรอครับ
เนี่ยนั่งดูอยู่ที่บ้านนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้คือทำอาชีพอะไรอะครับ
ค้าขายขายอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย
ขายอาหารตามสั่งขายกับครอบครัวเหรอครับ
ขายเนี่ยขายอยู่ในตลาดขายกับครอบครัว
อืม ครับแล้วอย่างนี้คือทำกับครอบครัวนี่คือทำมานานหรือยังอะครับ
เพิ่งจะประมาณปีกว่า
อืม แล้วก่อนหน้านี้ครับทำอะไรอะครับ
ๆทำงานบริษัทอยู่เมื่อก่อนทำงานบริษัทอยู่ เลยลาไอ้แบบพ่อป่วยเลยก็ออกมาขายแทน
อืม อืม
ขายแทนพ่อแม่
อ๋อหมายถึงว่ารับกิจการต่อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อืมแล้วเป็นไงฮะช่วงนี้ขายโอเคไหมครับ
ก็ขายดีอยู่อะช่วงนี้
ขายขายดีอยู่
ครับครับขายดีอะ
อืม
แต่เนี่ยก็อยากจะทราบว่าเออแบบโชคลาภมีไหมปีใหม่เนี่ยอะไรเงี้ย
อา
<laughs>
เขาบอกว่า
<laughs>
คุณเป็นคนที่ซื้ออะไรนะ
ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่หรือว่าซื้ออะไรอะที่เสี่ยงดวง ซื้อหวยอะไรประมาณเนี้ยเขาบอก
ครับ
<laughs>
คุณเคยซื้อใช่ไหม
เคยครับเคย
เออนั่นแหละคุณเคยถ้าคุณเคยซื้อเขาบอกว่าให้ซื้อตัวเก่าน่ะมันจะกลับมาเขาบอกอย่างเงี้ยคุณซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้แหละ
เลย โอ้ยขนแขนลุกหมดแล้วพูดอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs>
ค่ะ
ผมซื้อเฝ้ารออยู่ก็ไม่ออก
หมายถึงว่าซื้ออีเลขตัวนี้เหรอครับ
ซื้อตัวเก่า ครับครับ
แล้วคือซื้อมาตลอดเหรอครับ
นั่นแหละ
ครับเนี่ยผมอยากทราบว่าทะเบียนรถมันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะซื้อเบิ้ลอยู่เลย
ทะเบียนรถคุณอะไรคะ
อ่าบอใบไม้พอพาน2789
2789เออเลขสวยนะครับ2789ได้มานานยังครับ
เพิ่งซื้อมาปีกว่าเหมือนกันรถ
อ๋ออืมแล้วก็เลยอะลองสักนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
2789 <laughs> คุณผู้ชมดูแล้ว <laughs> ซื้อกันตามเลยทีนี้
เออซื้อกันตามเลย
<laughs> ถ้าเกิดงวดนี้ออกมา789นี่ <laughs> รถรถ
นะ
<laughs> รถมีบุญเลยนะคนคันนี้
รถมีบุญ <chuckles> ค่ะและเรื่องอะไรอีกนะคะการงาน
การงานครับ
การงาน
โอเค งานที่ทำอยู่ณปัจจุบันใช่ไหมคะที่ค้าขายนี่
ครับครับ ครับครับ
นะคะ
ครับ อืมก็อย่างงี้คือทำคนเดียวหรือว่ามีลูกจ้างด้วยอะครับ
กับ ไม่ ลูกจ้างไม่มีทำกับแฟนสองคน
อ๋อโอ้โฮอย่างงี้เมนูเด็ดอะไรอะครับ
อืม
<laughs>
<laughs>
ผัดเผ็ดหมูป่ากะเพรากบ
โอ้หิวข้าวเลยเราอะ <laughs>
อืม <chuckles> <laughs> เขาบอกการงานที่คุณค้าขายอยู่เนี่ยค่ะมันจะไปเรื่อยๆอะค่ะขายดีค่ะ
ครับ
อืม
ครับครับ
อย่าลืมทำบุญด้วยเนาะทำบุญเขาบอกว่าทำบุญให้กับอะไรอะแม่เตาไฟ
อืม
นะ
ครับ
แล้วคุณจะขายดีมากกว่านี้เพราะว่ามันเป็นของร้อนนะคะ
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ร้อนร้อนนะ
ครับ อืม
เวลาคุณขายน่ะคุณเขาเรียกว่าเอาอาหารให้ไหมให้แม่เตาไฟไหมคะ
เออก็ให้มั่งที่บนที่
ให้บ้างเนาะให้นะ
อืม
ครับ
ให้นะ
ครับ
ให้แล้วคุณจะขายดีมากเลยนะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับได้เรื่องยังไงอะไรยังไงนี่โทรมาด้วยนะ
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสายเลยนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
คุณโถค่ะ
คุณโอเหรอครับ
ค่ะ
ออ่างนะฮะ
โถถอเสือ
คุณโถนะครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคคุณโถติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ตรังค่ะ
ตรังนะครับ
ค่ะ
โอ้ยตรังพอพูดถึงตรังปุ๊บอยากกินหมูย่างเมืองตรังเลย
<chuckles>
<laughs> ครับ
อร่อย
ติดตามชมมานานหรือยังครับ
เนี่ยเพิ่งกินวันนี้ค่ะ
วันนี้วันแรกเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ยถือว่าดวงดีนะคือหลายๆคนแบบติดตามมาเป็นเดือนเลยนะแล้วก็โทรมาแบบว่ายากมากๆโทรติดยากไหมครับ
ใช่ ติดยาก
ยากยาก
ยากยาก <chuckles>
ยากเนาะอ่ะ
ค่ะ
อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ความรัก
ความรักนะครับ
ค่ะ
ครับคุณโถครับพอดีเราไม่ค่อยได้ยินเลยอะครับ
โอ้
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เสียงดังนิดนึงอะค่ะนะคะ
ครับอยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
วันศุกร์ที่5 พฤษภาคม
วันศุกร์ที่5พฤษภาคมนะครับ
2510
2510นะครับ อายุเท่าไหร่นะฮะ
45ค่ะ
อายุ45เนาะเกิดปีอะไรครับ
ปีมะแม่
ปีมะแมอายุ45ปีมะแมแล้วเกิดวันอะไรครับ
วันศุกร์
เกิดวันศุกร์นะครับ ครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ
จ้าว่าจะเจอเนื้อคู่ไหม
อืมอะไรคือตอนนี้คือแต่งงานหรือยังครับ
ยังยังค่ะยัง
ยังไม่ได้แต่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คือดูกันอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ไม่ค่อยได้คุยอ่ะ
แล้วคืออยากจะทราบว่าคนที่เรากำลังแบบคบอยู่ใช่เนื้อคู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมอย่างนี้คือคุยมานานยังอะครับ
ยังไม่นาน
คุยยังไม่นานเนาะ เออตรังเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก
โอ้ใช่ๆดูจากข่าวแล้วอย่างนี้มีพื้นที่ไหนน้ำท่วมไหมฮะ
เดี๋ยวพัทลุงอ่ะน้ำท่วม
อ๋อโทษนะครับหมูย่างเมืองตรังเนี่ยคือ <laughs> ได้ไหมครับมีขายอยู่แถวแถวบ้านมีไหมครับ
อ๋อแต่บ้านไม่มีขาย
อะไรนะครับ
เดี๋ยวในเมืองอ่ะ
อ๋อต้องในเมืองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมแล้วงี้คืออยู่อำเภออะไรอะครับ
ย่านตะขาว
อ๋อแล้วที่นั่นมีอะไรบ้างครับมีอะไรของฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขนมเค้กอะไรอะ ส่วนมากจะเป็นขนมเค้ก
อืม พอดีใหม่เคยไปเที่ยวเมื่อตอนแบบตอนอยู่มหาลัยแล้วรู้สึกว่าเออเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มันน่าท่องเที่ยวจริงๆมีทั้งแบบทะเลภูเขาอย่างเงี้ยครับ
เออใช่น้ำตก
ใช่แล้วก็
ที่สวย
<laughs> ที่ไปกินแล้วถูกปากมากๆคือหมูย่างเมืองตรังก็เลยเออพูดถึงจังหวัดตรังก็เลย
ๆ ใช่ที่ มาอยู่ปุ๊บ
อืมครับเป็นไงบ้างครับแม่ครับความรัก
เรื่องคู่ความรักนะคะเขาบอกความรักคุณจะเจอผู้ชายที่ว่า มี ครอบครัวแล้ว
อืม
เขาจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่จะมาพบกับคุณนะคะ
ครับ
จะมาได้รู้จักเจอกันจะได้มาเป็นคู่กันค่ะ
ครับ คุณโถครับ
ค่ะ
ครับมันเป็นประมาณนั้นเปล่าครับ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน
อะไรนะครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อยังไม่ทราบ
ค่ะ
อะไรอย่างงี้คือเรายังไม่ได้คุยแบบลงลึกหรือไม่ทราบประวัติเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
อาจจะคุยแบบผิวเผินเนาะ
ค่ะ
อืม
ดูให้ดีนะคะ
เออ
ค่ะ
ครับ
อยากทราบอย่างอื่นไหมคะ
โชคลาภค่ะโชคลาภ
โชคลาภ
โชคลาภเนาะ
ครับ อย่างงี้ถามเกี่ยวกับโชคลาภนี่คือ สิ้นปีนี้ <laughs> มีโปรแกรมไหมครับ
จ้าจะรอปีใหม่
มีโปรแกรมเนาะ
โชคลาภจากการเสี่ยงไม่มีนะคะแต่ได้ทางอื่นค่ะ
อืม อืม
จากการเสี่ยงนี่ไม่มีเลยจากการเสี่ยงดวงไม่มีเลยไม่มีในด้านนี้เลย
ครับ
แต่ว่าได้ทางอื่นนะคะได้มาทางอื่นค่ะ
ครับอาจจะเป็นแบบว่าได้มาโดยไม่ทันตั้งตัวเนาะ
ใช่
อืม
อืม
ครับโอเคนะครับ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอะยังไงตอนนี้มีสายเข้ามาอีกหนึ่งสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
อ๋อคุณสาวภาคงชุมค่ะ
คุณเสาวภาคุณเสาวภาติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์หนาวไหมครับ
จ้ะหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศกำลังดีค่ะ
ค่ะอ๋อ อืมอยากไปเขาค้อจัง
มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวปีใหม่รถจะติดอีกไม่ว่าง
<laughs> แต่เดี๋ยวใหม่ก็กลับบ้าน
อยู่ไหนคะ
อยู่สุโขทัยครับ
อ๋อผ่านหรือเปล่าคะถ้ามาทางเส้นเขาค้อจะผ่านค่ะ
อืม อ้าวไม่น่าผ่านนะครับ
อ๋อไม่ผ่านก็คือ
<laughs> แต่เคยไปเขาค้อ
อ๋อน่าเที่ยวนะคะเพชรบูรณ์ตอนนี้กำลัง
ไม่คิดอยากผ่านบ้างเหรอ
<laughs>
อากาศดีเลยค่ะ
แต่อากาศดีเนาะแถวนั้น
จ้ะจ้ะ
โอเคครับครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
จ้ะ อ๋อจะมีโชคลาภเรื่องโชคลาภปาจีจะมีมั้งไหมคะเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนาะ
จ้ะ
อืมอยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
ค่ะ30 สิงหา 2503ค่ะ
2503
03
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
52แล้วค่ะ
52แล้วเสียงยังใสอยู่เลย
เสียงยังใส <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เกิดปีอะไรครับ
ปีชวดค่ะ
ปีชวดเนาะเกิดวันอะไรเอ่ย
วันอังคารค่ะ
วันอังคารนะครับก็อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ค่ะ น่ารักอ่ะพี่ก็ดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยน่ารักอ่ะอาจารย์ก็น่ารัก
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> ดูมานานหรือยังครับ
<laughs>
จ๋าโทรแล้วก็ติดเลยค่ะพอดีอาจารย์ติดสายเมื่อกี้นี้อยู่นะคะ
ดูมานานหรือยังครับ อ๋อครับ
อ๋อ
จ๋า
แล้วอย่างงี้คือติดตามชมรายการของเรามานานหรือยังอะครับ
ก็ติดตามตลอดเลย
อืมแต่โทรติดยากเนาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าหลายๆสายโทรเข้ามาก็บ่นเหมือนกันบอกว่าโอ้โฮโทร
<laughs>
<chuckles> เห็นสายเมื่อ
จ้ะ
โทรยาก
สักครู่นี้ <chuckles>
เออจ้ะจ้ะเป็นเขาก็อยากดูกันน่ะนะคะ
เนาะก็อยากจะทราบว่าอนาคตหรือว่าในช่วงนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อืมแล้วงี้ปกติเป็นคนเสี่ยงโชคบ่อยไหมครับ
ก็เสี่ยงทุกงวดเนาะอยากได้ตังค์อ่ะ
<laughs>
อยากได้ตังค์อะเออโอเค
โอเคเป็นคนตรงดีนะครับ <chuckles>
เนาะ
จ้ะก็อยากได้ตังค์อ่ะ
เนาะ
อยากได้ตังค์อะ
เนาะ
<chuckles> อยากได้ตังค์อะ
ก็ยังพูดกับตัวเองว่าถ้ามันไม่ใช่สองหัตถาเนาะแต่ได้ยากหน่อย
<chuckles>
ได้แน่ๆก็คือสองหัตถานี่แหละ
เออ
จ้ะ
ครับแล้วอย่างงี้คือเราอยู่บ้าน ทำอาชีพอะไรอะครับ
อยู่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านแต่
อ๋อโอ้อย่างงี้เป็น
ก็ว่างๆก็รับรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยทำไปอะค่ะ
อืมอย่างงี้รายได้ก็มาจาก
อืม
แฟนใช่ไหมครับ
ก็สามี
อ๋ออย่างงี้มันแบบอยู่บ้านมันก็แบบเนาะเบื่อๆเนาะ
<laughs> ก็ เหงาก็คือลูกสาวก็ไม่ได้อยู่แล้วไงฮะไปเรียนอยู่ที่แม่ฟ้าหลวง
อ๋อ
อืม
ค่ะก็อยู่คนเดียวตอนนี้ก็เลยทำไปแก้เหงาค่ะ
อืม
<laughs> ดีก็อยู่เฉยๆค่ะ
<laughs> ม <chuckles> ก็เลยอาสักนิดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ละงวดแต่ละ <chuckles> แต่ละงวดแต่ละครั้งเนี่ยหนักไหมครับ
คันคันขึ้นอ่ะ
โอ้โฮเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ทันขึ้นหนูเยอะเนาะ
เยอะเนาะเยอะเสียดาย
อืม
เยอะ
พอเป็นเดือนแล้วก็เสียดายจัง
<chuckles> แล้วพอเวลามันได้คุ้มกับเสียไหมครับ
ก็ถ้าเราไปคิดถึงว่าก่อนๆก็ไม่คุ้มค่ะ
อ๋อคือนั้นก็อย่าไปคิดเนาะ
อย่าไปคิดค่ะเขาบอกว่า
อยากก็อย่าไปคิดมันอดีตอดีต
โชคตอนนี้โชคมีโชคอะค่ะ
อืม
มีไหมคะอาจารย์
มีค่ะ
ช่วงนี้
มีโชคนะคะ
จ๋า
มีโชคนะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้แบบว่ามี เด็ดๆไหมครับ
<laughs>
เด็กๆคืออะไรอ่ะเด็ก
<laughs> หมายถึงว่าแบบว่าเอาตัวเลขมาจากไหนอะครับ
ๆอ๋อเด็กๆเหรอไม่มีอ่ะก็ถามเขาไปอ่ะถามกับคนอื่นไป
เออ อ๋อ นั้นตามเขาไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ จะ
แต่มี
อืม
แต่ปลายปีนี้มีใช่ไหมคะ
โชคนะคะมีโชคค่ะ
ครับมีครับ
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อจากอะไรคะอาจารย์เลขจากอะไรคะ
จากที่คุณกำลังจะซื้อนี่แหละค่ะ
อืม
เหรอคะ
ค่ะ
อาจารย์แนะได้ไหมว่าจากรถจากบ้านเลขอ๋อไม่ได้ใช่
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไหมคะ
<laughs>
อ๋อจากที่จะซื้อเหรอที่คิดอยู่ว่าจะซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนั้นรู้แล้วแหละ
อัลล่ะ
อย่างนั้นรู้แล้วแหละ
<laughs>
<laughs>
ยังไงโทรมา
อาจารย์อาจารย์
ค่ะ
บอกด้วยเนาะ
หัวเราะกับน้องอ่ะ
<laughs>
ยังไงปีหน้าโทรมาบอกด้วยเนาะ
ก็เดี๋ยวให้น้องใหม่เหรอคะ
ครับ
น้องใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องใหม่ถ้ารู้น้องใหม่โทรหาพี่หมูเบอร์นี้นะ
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่หมูจะบอกให้ว่าจากเลขอะไร
<chuckles> ได้ครับได้ครับ
น่า
นะคะแล้วก็
เออ
ครับ
ให้บอกกับอาจารย์ด้วยนะคะ
อืมได้ครับได้ครับ
ส่งต่ออาจารย์หน่อยนึงฝากกันฝากกัน
เออ ได้ครับ
ได้ค่ะ <laughs>
นะคะ โอ้ยถ้าบอกว่ามีโชคที่กำลังจะซื้อขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วโอกาสหน้ายังไงเดี๋ยวจะขอ
ครับขอบ
แบบ ให้ จะเป็นอะไรอะสมาชิกอาจารย์อีกจะโทรมา
อ๋
อ๋อ
อีก
อ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
น้องใหม่อย่าลืมโทรหาพี่หมูนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
จ้าขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับแหมพอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> กระชุ่มกระชวยเลยเนาะ
<chuckles>
<laughs> แต่บางแบบบางสายอย่างเงี้ยฮะแบบโทรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูเราจะ
เอ๊ย ป่วย อืม
drop ไปแต่ถ้าเกิด
โอ้
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องดวงของ
ค่ะ
ตัวเลขหรือว่าอะไรประมาณนี้นะจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น
ค่ะ อือฮึ
โอ้วันนี้นะฮะสนุกมากๆเลยนะฮะหลายๆสายที่โทรเข้ามาหลายๆจังหวัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบเนาะถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบในเรื่องของหน้าหนาวหรือว่าน้ำท่วมเนี่ยคนไทยก็ยังยิ้มกันได้
ค่ะ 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 ยังยิ้มค่ะยังยิ้มคนไทยยิ้มสู้
เพราะว่ามีกำลังใจที่ดีเนาะสยามเมืองยิ้มนั่นเองนะครับแบ่งปันรอยยิ้มสักเล็กสักน้อยหนึ่ง่คือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามนะ
<chuckles> ค่ะ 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 ใช อือฮึ
อย่างเราเนี่ยไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนะฮะไม่รู้จักกันเลยนะอยู่ดีแบบก็ยิ้มคือแบบแค่นี้เราก็แบบมีความสุขแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม
ค่ะ ก็ยิ้มนะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับในเรื่องของความแบ่งปันความสุขเราก็ยังแบ่งกันอยู่นะฮะแม่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เลยหนังสือดีๆนะฮะจาก
สามนักษัตริย์ค่ะ
ใช่ครับปีนักษัตริย์ ปีเถาะนะครับปีมะโรงแล้วก็ปีมะเส็งนั่นเองครับเราก็ยังแจกกันนะฮะ3เล่มนี้ใครที่ได้เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะได้นะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ระบุนะครับว่าคุณเนี่ยอยากได้ปีนักษัตริย์ไหน
เถาะ มะโรงแล้วก็มะเส็งค่ะ ค่ะ ค่ะ ปีอะไรค่ะ
แล้วส่งมาที่ 4247276 นั่นเองครับตอนนี้เดินทางมาในท้ายรายการแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนนะฮะใจดีของรายการของเรานะครับกับผลิตภัณฑ์ DHA
DSA ค่ะ
ครับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นะฮะไปบำรุงสมองแล้วก็สายตานะครับสามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ 0913015301 นั่นเองครับเอาล่ะวันนี้นะฮะก็สนุกสนานมากๆหลายๆสายเนาะโทรเข้ามาแบบว่าน่ารักแบบทำให้รายการของเราดูไม่เครียดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วใครที่ตอนนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนื่องจากภูมิอากาศหลายๆพื้นที่เนาะมันปรับเปลี่ยนโดยเร่งด่วนจริงๆคือแบบมัน
อือฮึ ใช่ ค่ะ อืมมาไว
มาไวคือมาแบบไม่คาดคิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังบ่นกับแม่เลยโอ้โหอากาศร้อน
นะ ค่ะ ร้อนมากหน้าอะไรกันเนี่ยเออเนาะ
อ่ะก็ยังไงแล้วเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการมหาศาสตร์ของเรานะครับผ่านทาง
ค่ะ
Share TV สถานีแห่งการแบ่งปันนะครับได้ทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์นะครับช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงนะครับซึ่งวันอังคารและก็วันพุธนะฮะก็เป็นหน้าที่ของ
ค่ะ หน้าที่ของค่ะ
แม่ยูนั่นเองและเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามได้นะฮะสำหรับหมอน้องเดี๋ยวก็จะมาพบกับคุณผู้ชมแล้วด้วยนั่นเองฮะอยากจะตรวจดวงชะตาพรุ่งนี้นะฮะเที่ยงตรงครับกลับมาเจอกันได้แล้วกันครับวันนี้นะฮะหมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมนะฮะมีความสุขด้วยละกันในทุกๆวันนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ